สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งครับวันนี้เรามากันที่สหการประมูลเราไม่ได้ประมูลรถนะแต่วันนี้เรามาอีกหนึ่งที่ก็คือเรื่องของ ชุดแข่งชุดเขาเรียกไงชุด Alpinestars ตอนนี้เขาย้ายมาที่ใหม่นะก็คือที่นี่ครับ นี่ครับก็คือในซอยสหการประมูลเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างแต่ที่นี่บอกเลยว่าใครมานี่แล้วสะดวกสบายกว่าที่เก่า 100% เพราะว่ามีที่จอดรถกว้างขวางกันเลยทีเดียวนะดูดิมีที่เปลี่ยนยางด้วยก็ของ Bridgestone นะบอกเลยว่าที่นี่พร้อมพันเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในแล้วว่ามีอะไรเจ๋งๆกันบ้างไป
ลม พัดใจ ให้สอกหา ที่พัดมาและพาฉันไป
พอเราเข้ามาในร้านแน่นอนที่สุดฮะนี่บอกเลยว่ามีของดีของเด็ดเพียบหลังจากที่เราไปกันที่บาร์เซโลนามาก็บอกเลยว่านี่แหละที่ผมมาช้อปปิ้งปั๊บสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าแมนสวัสดีครับ
วันนี้ ต้องบอกนิดนึงว่า มาที่เพสแม็กที่ไหน
ที่นี่เป็น Pace Max Motorsport ครับเป็น Alpinestars Flagship Store แห่งใหม่ นะครับเราย้ายจากที่เดิมมาอยู่ที่นี่นะครับมีที่จอดรถกว้างขวางมากมายนะครับแล้วก็มีสินค้าใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาด้วย นะครับ
ก็แน่นอนที่สุดมันอยู่ตรงไหนยังไงบอกเพื่อนๆ
ตอนนี้อยู่ซอยสหการประมูลครับหรือว่าจะเป็นรามคำแหง39หรือซอยเทพลีลา1ก็ได้นะครับติดกับสหการประมูลเลย
หรือ ง่ายๆเลยสหการประมูล
ใช่สหการประมูลเหม่งจ่ายครับมาเห็นเลยเข้ามานิดเดียวอยู่ซ้ายมือครับเจอเราแน่นอนครับ
เห็นเลย ตึก สีดำๆหน่อย
ใช่ตึกสีดำๆเห็นชัดๆมีป้ายไฟด้วย
โลโก้ตัวเบลเลอร์เลย และแน่นอนที่สุดในนี้จะมีของครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น racing เป็นสปอร์ตเป็น urban เป็น touring หรือว่าเป็นมอเตอร์ครอสเราจะมีหมดทุกอย่างเลย
เดี๋ยวเราพาดูกันนิดนึง
ได้ครับ
ในโซนของชุดแข่ง
ได้
นี่มีชุดแข่งด้วยนะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นชุดแข่งของAlpinestars เป็นรุ่นตัว GPTech B4 นะครับเป็นรุ่นที่มีผสมหนังจิงโจ้อยู่ด้วยทำให้เราใส่สบายมากขึ้น
แต่บางคนกลัวว่าเฮ้ยเข้ามาแล้วราคามันแบบแรงไหมอะไรไหมมันมีตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่มันมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นถึงตัวท็อปเลยครับมีเหมาะสำหรับทุกๆคนแน่นอน
อือ อ่ะฮะ
ลองเข้ามาสอบถามกันก่อนได้
และที่สำคัญมีไซส์เอเชียฟิตด้วย
มีแน่นอนครับสำหรับคนบ้านเราเพราะว่า
บอกเลย แต่ของผมเอเชียไม่ค่อยได้ ตัวใหญ่
<laughs> ใช่น้าแมนเป็นคนแบบตัวใหญ่กว่าอะไรอย่างนี้นี่
นี่ครับมีหลากหลายมีดีไซน์เยอะ
สำหรับคนที่สูงหรือว่าสำหรับ Asia Fit ก็จะมีเป็นรุ่นนี้
นะฮะนี่ตัวนี้สวยมาก
ใช่
ต้องบอกนิดนึงว่า เห็นเมื่อกี้ฝรั่งเมื่อออกไป
อ่าฮะ
ฝรั่งเดินมาคงแบบโอ้โหทำไมมีเยอะจัง
ใช่ครับลูกค้าส่วนใหญ่จะบอกว่าของเราจะมีแบบหลากหลายค่อนข้างหลากหลายให้เลือกมีทั้งสีมีทั้งไซส์มีทั้ง
อืม
เรื่องของการระบายอากาศหรือว่า protection มีหมดครบทุกอย่างครับ
อืม พอมองมาฝั่งนี้ปั๊บ ในโซนของใส่ได้ทุกวัน
ใช่ เราจะเห็นได้ว่าตัวนี้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับจะเหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆเพราะเป็นรุ่น Super Air เนื้อผ้าจะเป็น mesh ทั้งหมดเลยระบายอากาศดีแน่
แต่จริงๆต้องบอกนิดนึงว่าเดี๋ยวนี้การขับขี่แหมเราซื้อ superbike กันทั้งทีแล้วเนาะหรือบิ๊กไบค์
ครับ ครับผม
superbike เนี่ย
อ่าฮะ
บางทีขี่ออกทริปเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะเรื่อง protection
ใช่ครับ
พวกนี้มีหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยการ์ดเกิด
protection จะเป็นสิ่งสำคัญมากๆใช่ มีไหล่มี protection ที่ไหล่และที่ศอกครับ ส่วนที่หลังเนี่ยสามารถซื้อเพิ่มได้ ซึ่งเรามีเป็น CE Level 2 ด้วย แล้วก็ไม่ร้อนด้วย
อ่า อ่าก็เรียกว่า add on เข้าไป
ใช่ สามารถ add on ได้หมดเลย ครับ
add on แหมพูดเหมือนท็อปปิ้งเลย <laughs> แน่นอนที่สุดเลยมาอีก touring สาย
<laughs> สามารถเติมเติมนิดหน่อย
touring
ใช่ครับ สาย touring เรามีให้เลือกค่อนข้างเยอะมากๆสำหรับต้องบอกว่าลูกค้าบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า Alpinestars มี touring ด้วย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้ว touring เรามีเยอะมากๆครับ มีให้แบบเหมาะสำหรับทุกๆกิจกรรมที่ลูกค้าจะไป ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศจะเป็นต่างประเทศจะอยู่ภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลย
อยากได้รุ่นไหนบอก
ใช่ครับ อยากได้รุ่นไหน อยากได้แบบไหน อยากได้ระบายอากาศไหมอยากได้กันน้ำไหมถามพนักงานทุกคนได้เลย
อ่าฮะ นี่ครับพวกนี้โอ้โหบอกเลยนะว่าสุด
ใช่รุ่นนี้เดินทางต่างประเทศลุยหิมะก็ลุยได้
มีทุกแบบ ใช่เพราะว่าเขามี support ข้างในอีก
ใช่ครับมีทั้ง support ข้างในมีทั้งแบบเปิดช่องระบายอากาศ
หลากหลาย
จะเน้นในเรื่องของการกันฝนหรืออะไรอย่างนี้มีหมดเลยครับ
อือฮึ แน่นอนที่สุดมาถึงพวกชุดอย่างนี้ละก็ยังมีแนวนี้ให้เลือกอีกพวก naked
ใช่
แนวกึ่งแบบอย่างที่ผมซื้อไปคือตัวนี้
ใช่ อย่างที่น้าแมนซื้อไปคือตัวนี้ครับ
อืม
ต้องขอเพิ่มเติมนิดนึงว่านอกจากพี่ๆผู้ชายที่เป็นผู้ที่เป็นพี่เป็นคนขับขี่แล้ว ผมยังมีเป็นของผู้หญิงด้วยนะครับ ไม่ต้องน้อยใจไป
ฮะ เฮ้ยมีผู้หญิงด้วย
ใช่ ของผมตอนนี้Alpinestars จะมีในคอลเลกชันในส่วนของสุภาพสตรีพี่ผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นสายซ้อนหรือสายขี่
อ่ะฮะ
สามารถมาเลือกดูได้เลยครับ
แต่สายกิ๊กนี่ห้าม
อันนั้นห้ามดีกว่า <laughs> เดี๋ยวหัวแตก <laughs> ผมจะมีเป็น sizing ของผู้หญิงเลยครับ ซึ่งจะกระชับแล้วว่าเข้าสัดส่วนมากกว่า
อืม
ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยต้องไปใส่ของผู้ชายแล้วมันอาจจะดูแบบไม่เข้ารูปอะไรอย่างนี้ใช่ครับของผู้หญิงเรามี
หลวมโคร่งๆอะไรเงี้ยเวลาขี่ไปมันสะบัด
ใช่ครับตอนนี้ของผู้หญิงเราก็มีหมดเลย มาเลือกได้เลยครับ
แต่แน่นอนที่สุด ที่ไปแล้วของต้องมีก็คือกระเป๋าแกดเจิตต่างๆ
ใช่ครับ
ของผมใช้ใบนี้อยู่
อ่า
ผมใช้ใบนี้อยู่ อย่างหล่อเฮ้ยที่นี่มีแทบจะเรียกทุกอย่างเลยนะ
ใช่ครับ เรียกว่าอยู่บนมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาซื้อได้หมดเลยตั้งแต่มีตั้งแต่เสื้อมีถุงมือ มี inner ด้านใน มีกางเกงยีน มีรองเท้า มีหมดทุกอย่างมีกระเป๋าใส่สัมภาระแบกเป้สะพายมีหมดเลย
ต้องบอกนิดนึงนะเพื่อนๆอย่างที่เห็นอยู่เนี่ย นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่ารองเท้าหุ้มข้อมันดียังไงผมบอกเลยว่าถ้าเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเราใส่หุ้มข้อปลอดภัยมาก
ใช่ ปลอดภัยมากๆครับ
เพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดเป็นผ้าใบปกตินะ ล้มเนี่ยบางทีอาจจะมีหลุดได้
ใช่ครับ
แล้วก็ข้อเท้าอาจจะ
หัก
หัก อันนี้คือน่ากลัวมาก
<laughs> ถึงขั้นกระเทือนแล้วหักใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคือเนี่ยมีให้เลือก เยอะมากแล้วสวยด้วยไม่ใช่ไม่สวยนะของผมเป็นรุ่นนี้ ผมเป็นรุ่นนี้
นี่
นี่ โคตรหล่อฝรั่งมันยังเดินมาเฮ้ยสวยมากฝรั่ง
ใช่เหมาะสำหรับคนเท่ๆนะแมน
เฮ้ยอะ ฝรั่งเดินมาถามว่าเฮ้ย สีสวยจังบอกอ๋อเนี่ยซื้อที่นี่แหละ
Alpinestars ครับ <laughs> เราจะมีแบบหลากหลายแบบมากๆครับนะแมนเราจะมีสำหรับแบบสปอร์ตหรือว่าอาจจะเป็นแบบรองเท้าบูทข้อสั้นที่เป็นสายสำหรับ
<laughs> นี่ของอาพายเนี่ย
racing หรือชอบความเร็ว ตัวนี้เราก็มี
ตัวนี้ใส่ได้
ใช่ครับหรือแม้กระทั่งตัวที่กันน้ำตัวที่ ใส่ค่อนข้างง่ายหน่อยหรือว่าเป็นรุ่นใหม่อะไรเงี้ยเรามีหมดเลยครับน้าแมน
อือฮึ อือฮึ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวละ
ใช่
ที่สำคัญคือมีของ
ใช่ครับ
gadget ให้เลือกไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์คอร์สวิบากทุกอย่าง เราก็เดินไปดู
หมวกแก๊ปเสื้อยืดแจ็คเก็ตผมมีหมดทุกอย่างจริง
เรามีหมดเลยเนาะเนี่ยถุงมือโซนนี้
ๆใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหมวกแก๊ปตรงนี้ขอโทษนะครับ
ใช่
<laughs> นี่หมวกแก๊ปโคตรเท่ฝรั่งชอบนะ
ใช่ครับ ชอบครับ
แล้วก็นี่ inner ไอ้พวกการ์ด
protection การ์ดหลังสำหรับสาย racing สายสนามหรือว่าผู้ที่ต้องการความปลอดภัยอย่างสูงที่สุดก็สามารถมาเลือกดูได้ครับเรามีไซส์สำหรับทุกคนได้ครับ
นี่เดินทางได้นะจริงๆแล้วใส่เดินทางได้ฝรั่งเขาใส่ปกติเลย
ใส่ได้เลยครับ ใช่ครับ ต้องบอกว่าลูกค้าต่างชาตินะครับส่วนใหญ่จะเข้ามาแล้วอยากได้ protection ที่มันสูงที่สุดเท่าที่เราจะมีได้อะไรอย่างนี้ครับเพราะปลอดภัยกว่า
อือฮึ อือฮึ มีครบนี่ดูฮานเฮอ
การ์ดคอมีหมด
เนี่ยชุดมอเตอร์คอร์สรองเท้ามอเตอร์คอร์ส
และโซนนี้เป็นโซนใหม่ครับล่าสุดก็คือทางเรามีการปรับในเรื่องของการวางโชว์รองเท้าบูทสำหรับสายมอเตอร์คอร์สก่อนหน้านี้หรืออาจจะที่เก่าอาจจะเห็นว่ามันมีแค่เล็กๆสั้นๆซึ่งอาจจะไม่ได้จุใจพอ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
วันนี้เราเปลี่ยนใหม่ให้ครับเราเอาบูททั้งหมดที่เรามีทุกอย่างเราออกมาโชว์ให้สำหรับสายมอเตอร์คอร์สโดยเฉพาะครับแมน
อ่ะฮะมีครบ
มีครบครับมีตั้งแต่
ทุกไซส์ทุกสี
มีครบหมดทุกอย่างครับเทค10
แต่ต้องบอกนิดนึงนะ
เทค5เทค 3เทค 7ครับ
มันเป็นเรื่องสนุกมากกับการแต่งให้เข้าชุดเนี่ยโอ้โหมีให้เลือกหลากหลายสีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับน้าแมนใช่ครับ ต้องการสีไหนต้องการแบบไหนอยากได้ชุดเข้ากันหรือว่าอยากได้เป็นคนละเซตมีหมดทุกอย่างนะแมนมีหมดครับ
ไซส์มีหมด ทุกรุ่นทุกแบบแต่วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่น้าแมนพูดถึงเรื่องของชุดที่ผมซื้อไป
มีหมดครับ
แล้วมีหลายคนถามว่าน้าแมนไอ้เหลืองๆคืออะไร วันนี้พามาให้ความรู้กันหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวพาไปโซนนู้นเลยเพราะว่าผมเตรียมไว้ให้แล้วเดี๋ยวจะอธิบายในเรื่องของตัวผ้าสีเหลืองๆที่ทุกคนอาจจะสงสัยกัน นะครับนี่ อันนี้เป็นตัวดันแคน
นี่ ดันแคนเดนิม
ใช่ครับ เขาจะมีบอกอยู่ข้างหลังเหมือนกันนะครับในส่วนของผ้าสีเหลืองว่ามีตรงโซนในช่วงไหนบ้าง
อือฮึ
นะครับถ้าถามว่ามันมีลักษณะแบบไหนขออนุญาตกางให้ดูนิดนึงครับ
อ่ะกลางมา
นี่ครับ
ให้เห็นกันชัดๆ
ผ้าตัวนี้นะครับเราจะเรียกว่า aramid fiber หรือเรียกง่ายๆที่เราเข้าใจว่าคือ Kevlar
Kevlar
นะครับผ้า Kevlar ตัวนี้ครับจะมีคุณสมบัติในการทนความร้อนที่ค่อนข้างเยอะกว่า
อ่าฮะ
แล้วก็ในเสริมจะช่วยทางเรื่องของความแข็งแรงของเนื้อผ้าไม่ให้เนื้อผ้ามันฉีกออกจากกันนะครับเพราะมันมีการเย็บอยู่แต่ละจุดไว้
อ่า อ๋อ
นะครับมีการเย็บมีการฝังทุกจุดไว้
ถ้าใครนึกไม่ออกมันอยู่ในชุดรถแข่ง
จุดที่เย็บ ใช่ครับมันกันความร้อนได้
ของรถแข่งที่ทางเรียบนะที่ผมใส่อยู่ก็มี
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือกันความร้อนกันไฟแล้วเหนียวมาก
ใช่ครับ เหนียวมากๆครับแล้วก็ในเรื่องของถ้าสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นตัวนี้จะคอย save ในเรื่องของช่วงสะโพกเราไว้
อือฮึ
แล้วก็ไม่ให้ผ้ามันขาดง่ายด้วย
ไม่ให้มันบิดผิดรูป
ใช่ใช่ครับตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญ
และที่สำคัญในนี้ก็มีกางออกมาเลยขี้ออกมาเลยนี่เราจะได้เห็นกันชัดๆเดี๋ยวหาว่าเรามาเม้มกัน
ได้ แล้วก็
มีเข่าด้วย
ใช่ครับในเรื่องของกาดเข่าเราไม่ใช่กางเกงยีนธรรมดานี่จะอยู่ในนี้
นี่
นี่ครับมีกาดเข่ามีหมดทุกอย่างแล้วก็ ผ้าตัวนี้จะเป็นอะลาเมนอีกสีหนึ่งซึ่งมันจะเสริมความแข็งแรงเช่นเดียวกัน
อ่ะฮะ เหนียว
ใช่ครับเหนียวและทนแน่นอนเพราะว่าเหนียวมากๆ
เอาตรงนะประสบการณ์กับการขี่พวกมอเตอร์ไซค์ซูเปอร์ไบค์อะไรของผมมีมานานมากคือถ้าเกิดใส่ยีนธรรมดาเนี่ยล้มไป ถูแป๊บเดียวขาด
ใช่
แต่ก็ยังดีเป็นเกงยีนแต่ทีเนี้ยมันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือเม็ดหินอ่ะมันก็
ใช่ครับ
<laughs> ไปฝังที่ตูด
<laughs> ใช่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 ครับเจ็บมากๆแล้วก็อันนี้ผมให้ดูเป็นกาดนี่ตัวอารามิดอยู่ในนี้เห็นไหมครับ
เจ็บเลยอ่ะ นี่ อ๋อมีด้วยนี่ข้างใน
ใช่ครับมีหมด
เรานึกว่ามีแค่ตรงนั้น
มีหมดครับตรงนี้จะเป็นกาดเข่าซีเลวันซึ่งผ่าน certificate จริงๆนะครับ
อ่าฮะ
สามารถใช้งานได้
เฮ้ยโอ้โหแข็งแรงนะเนี่ย
ทนได้จริงๆ
แล้วมันไม่ได้แข็งเหมือนปกติเลย
ที่ ใช่ครับถ้าเป็นลักษณะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเห็นว่าการ์ดอาจจะต้องเป็นแผ่นเหล็กหรือว่าอาจจะต้องแบบหนาๆแข็งๆ
อ่า อ่า
ซึ่งณปัจจุบันนะครับ Alpinestars มีการคิดวิเคราะห์แล้วก็ คิดค้นว่าตัวไหนจะดีที่สุด
อือฮึ
สลับเป็นแต่ละจุดซึ่งตัวแบบนี้จะดีในเรื่องของสามารถพลิกแพลงได้สามารถอ่อนตัวตามสรีระของเราได้แล้วก็มีรูระบายอากาศด้วย
อือฮึ พูดง่ายเรามันคือบางทีเรางอเข่าเนี่ยมันไม่หงุดหงิดอ่ะ
ใช่ครับถ้ามันแข็งอยู่อย่างนี้แล้วเรางอเข่าเราอาจจะไม่ได้ protect เต็มที่แต่อันนี้คือโค้งไปตามเข่าเราเลยยังไงก็ป้องกันได้ครับ
อ่าใช่ อันนี้ถือว่า เป็นอีกหนึ่งอันที่แลเขาเรียกว่าต้องมีของคนขี่ทริปบ่อย
ใช่ครับ ใช่ แล้วอย่างนี้Alpinestars พยายามฝังแฟชั่นมากขึ้นเรื่อยๆบางคนลูกค้าบางท่านซื้อไปบางคนอาจจะยังมองไม่ออกด้วยซ้ำครับว่านี่คือกางเกงยีนที่เป็นกาด
ๆใช่ปกติมันเราจะเห็นว่ามันเป็นย่นๆอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่คือหรืออาจจะเย็บข้างนอกให้เราเห็นชัดเจนว่าอันนี้มันเป็นกาดที่ปูดออกมาหรืออะไรอย่างนี้เอาไป
อ่า ก็ตอนแรกไปฝรั่งถามบอกเฮ้ยยูทำไมไม่ใส่กางเกงกาดมาบอกนี่นี่แล้วเปิดยี่ห้อดูฝรั่งบอกโอเคโอเค
<laughs> มีคนถามใช่ไหม ให้ผ่านเลยใช่ไหมครับ
ให้ผ่านเลยเพราะปกติฝรั่งมัน
<laughs>
strict เรื่องนี้มาก
ใช่ครับทางลูกต่างชาติเนี่ยจะค่อนข้างซีเรียสมากกับ protection
อืม
นะครับอยากให้แบบทุกคนได้ใส่กันอะไรอย่างนี้
คือเราไปในรูปแบบของแบบว่าคือผมเดินไปแบบเนี่ยคือเหมือนใส่ชุดธรรมดา
อ่า
กางเกงยีนแบบเขามองเอ้ยทำไมมันอยู่ไม่ใส่กาดเข่าอะไรมาด้วยบอก
อ่า อ่า
อ๋ออ๋อนี่มันเป็นเกงกาดนะเปิดพอเราเปิดไอ้ป้ายโลโก้ให้ดูแล้วมันมีเขียนว่า
การเข่าไม่ต้องเรามีแล้ว
approve หมดแล้วฝรั่งบอกเออ
ครับ ผ่าน
จบเลย
อ่าฮะ
อันนี้คือเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็มาในส่วนของเรื่องของเสื้อ
เสื้อตัวนี้นะครับ เสื้อตัวนี้จะเป็นรุ่น Saga Air Jacket นะครับ แน่นอนคือมีคำว่า Air ต้องระบายอากาศได้ค่อนข้างดี
อ่าฮะ
นะครับ โซนด้านหน้าจะเป็นผ้าที่เรียกว่า mesh ครับ ผ้า mesh เนี่ยจะเป็นผ้าตะข่าย นะครับ จะเป็นตะข่ายเรียกบางคนอาจจะไม่รู้จักหรือบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแล้วอาจจะคิดว่าอ้าวผ้าตะข่ายอย่างนี้มันก็ขาดง่ายเหมือนมุ้งหรือเปล่า
อืมอืม
มันไม่ใช่ครับ ผ้า mesh จะเป็นวัสดุสังเคราะห์ขึ้นมาที่ทำให้ สามารถระบายอากาศได้ดี และมีความแข็งแรงและทนต่อแรงเสียดสีได้
แล้วในส่วนของข้างในมี
แล้วก็ ข้างในจะมี inner ตัวนี้เอาไว้กันฝนกันหนาวได้ด้วย
inner ที่ไว้กันฝนอีก
นะครับ แล้วก็อย่างเช่นเคยครับ เราก็จะมี protection อยู่ที่ไหล่และศอกให้เรียบร้อย แบบเดียวกัน
มีหมด
ผ่าน certificate เหมือนกันครับ
อ่าฮะ
ดีแน่นอน
เพราะฉะนั้นที่ในชุดของ Alpine ทั้งหมด
ครับ
ก็จะมีเรื่องของ protect
protection ใช่แล้ว
ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
ใช่ครับ เรามีไหล่และศอก แล้วก็อย่างที่น้าแมนเกริ่นต้นๆไปว่าสามารถ add on เป็นท็อปปิ้งได้ในส่วนของหลัง
อ่าใช่ ถ้า add-on ได้ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าส่วนใหญ่เขาดีไซน์มาเพื่อให้ add-on อยู่แล้ว
ใช่ครับ ด้านหลังจะมี ช่องสำหรับใส่การ์ด
นี่ไงอ๋อนี่ไง
Ready to back protector ครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ ซึ่งสามารถใส่การ์ดได้
อ่าฮะเพราะฉะนั้นก็มีการ์ดให้เลือกอีก
นะครับ ใช่แล้วการ์ดก็มีเป็นตามไซส์ด้วย เพราะว่าไม่ต้องห่วงสำหรับลูกค้าตัวเล็กหน่อย
อ่าฮะ
ตัวใหญ่หน่อยตัวสูงหน่อย
อ่า
เรามีการ์ดเป็นไซส์ที่เหมาะกับลูกค้าได้ครับ
ฝรั่งเขาสนใจเรื่อง protect หลังมากที่สุด
มาก ๆ ครับมีทั้งหลังและการ์ดอก
อือฮึ อ่าฮะ
ลูกค้าต่างชาติจะสนใจมาก
เพราะว่าถ้าเกิดคุณเอาหลังลงหนักๆนี่เอามาพาดได้
ๆใช่ครับAlpinestars บอกว่าจุดที่อันตรายมีอยู่ 2 จุดครับด้านหลังคือถ้าให้พูดตามตรงคือจุดพิการด้านหน้าคือไออะไรอย่างนี้
อ่าฮะ อ่าอ่า
ซึ่งเขาจะซีเรียสมาก ๆอยากให้ทุกคนได้มี
อือฮึ
protection เอาไว้สวมใส่ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าครับ
อืม
ไม่เกิดดีที่สุด
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดมันต้องมีครับ
และต่อมาก็ตามมาด้วยเรื่องของถุงมือ
ใช่ครับ
บางคนบอกโอ้ยใส่ Kevlar แล้วมันเท่เปล่า จริงๆก็มันมีเหตุผลนะ
ใช่ครับ
ถุงมือเนี่ยมีเหตุผลหมด
ใช่ครับ
ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยเคยกลิ้งไปกับถนนแล้วถ้าผมไม่มีถุงมือมือผมอาจจะไม่อยู่
ใช่ เพราะว่าต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นรุ่น SMXZ นะครับเป็น Dry Star ด้วย
อ่า
นะครับหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่า Dry Star คืออะไร Dry Star จะเป็นเทคโนโลยีที่มีชั้นผ้า membrane เอาไว้กันน้ำครับ
อ่าฮะ
มันจะเป็นเหมือนผ้าเทฟลอนที่ผ่านความร้อนและยืดด้วยความเร็วสูง จะเกิดเป็นรูเล็กๆเล็กกว่าหยดน้ำประมาณ 400 เท่า
อ่าฮะ
นั่นแปลว่าอากาศผ่านได้แต่น้ำจะผ่านไม่ได้ครับให้นึกถึงใบบัวเวลาโดนน้ำแล้วมันจะกลิ้งออก
อ๋อ อ่ากิ้งน้ำ อ่า
ใช่ครับ ซึ่งตัวนี้ครับมีเทคโนโลยี Dry Star อยู่ แล้วก็ตัว Kevlar ตัวนี้นอกจากทนความร้อน ทนต่อแรงเสียดสี ทนต่อแรงกระแทกแล้วนะครับ มันจะเสริมแบบด้วยความเท่ด้วย แล้วก็แข็งแรงมากๆด้วย
พูดง่ายว่าตรงสันหมัดของเราเนี่ย
ใช่ ตรงสนับมือเราเนี่ยปลอดภัยแน่
บางทีเราสันหมัดลงกับพื้นเนี่ยถูไปแทนได้เลย
ๆใช่ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะ Kevlar มันทนทานมากๆ
อ่าฮะ
แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น ในส่วนของตัวผ้าผสมหนังนะครับ ซึ่งใส่ยังมีความสบายอยู่แต่ว่า
อือหือ
protection ค่อนข้างสูงแน่นอนเพราะมี support ตรงนี้ด้วย
นี่ไง
เอาไว้กันเวลาโดนกระแทกหรืออะไรอย่างนี้
เพราะส่วนใหญ่บางคนตกใจเอาฝั่งนี้ลง
ใช่ใช่ครับจะลงอย่างเงี้ย
เอามือดันไว้ก่อน
ใช่
ถ้าไม่มีเนี่ยอืม
ใช่ครับ ต้องถามน้องแมนว่าใส่แล้วเป็นไงบ้างครับ รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ขับขี่นุ่มนุ่มมือ
ใช่ครับ แล้วก็เราไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เรายังมีถุงมืออีกเยอะแยะมากๆสำหรับทุกแนวทุกสไตล์ทุกแบบเลยแต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเท่ด้วย
ใช่ เดี๋ยวดู
ใส่ดีด้วยกันน้ำด้วยเดินทางได้หมดเลย
แล้วใครขี้หนาวนะ ไอเนี้ยดีมาก
เอาอยู่เลยใช่ไหมครับ
เอาอยู่ ล่าสุดไปขี่ที่บาร์เซโลนามาขึ้นเขา
อืม ครับ
เย็นเจี๊ยบนี่อุ่นเลย
<laughs> อ๋อคนอื่นต้องถอดถุงมือหรืออาจจะแบบไม่ใส่ถุงมืออาจจะรู้สึกหนาวมากๆของน้าแมนสบายเลย
ใช่ ไม่บางคนเขาใส่ถุงมือบางไงเขาอ่านมาบอกว่าเฮ้ยน่าอิจฉาใส่ถุงมือมาอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ อ่า
คือมันจะมีไซส์ที่บางกว่านี้แต่เราเลือกที่ว่าเราจะไปในประเทศที่มันลมค่อนข้างแรงแดดแรงจริงแต่ลมเย็น
อ่าใช่ครับ อ่าใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ตามมาด้วยเรื่องของรองเท้าอีกนะที่เราไปคุยกันนิดนึง
อ่า รองเท้านะครับตัวนี้จะเป็นรองเท้า
อ่า
riding shoe อาจจะเป็นทรงสปอร์ตซะหน่อยอย่างนี้ที่ของน้าแมนเลือกไป
ผมชอบเพราะว่าในสไตล์รถแข่งคือรถแข่งทางเรียบก็จะเป็นแนวนี้
ใช่ครับแต่ว่าตัวนี้อาจจะเหมือนกับรถแข่งทางเรียบแต่แตกต่างนิดนึงที่พื้นครับที่พื้นเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากกว่า นะครับพื้นจะแข็งแรงค่อนข้างมาก
อือฮึ เพราะว่าทางเรียบมันจะบาง
ๆใช่ครับถ้าเป็นสมมุติว่าเป็นรองเท้ารถยนต์เนี่ยอาจจะอ่อนนุ่มหน่อยเพราะว่าอยู่ในรถยนต์เนาะแต่ว่าสำหรับผู้ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยครับตรงนี้จะค่อนข้างแข็งแรงเพราะว่าเวลาเท้าเราอยู่ต่ำเนี่ย
อ่า
สิ่งแรกที่จะเจอปะทะเราก่อนเลยคือฝ่าเท้า
ใช่
แน่ๆ เขาก็เลยออกแบบมาให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นแต่ยังคงมีความบางอยู่ครับเพราะว่าสายสปอร์ตอาจจะคันเกียร์จะแคบนิดนึงอาจจะถ้าหนาเกินไปใส่เข้าไปงัดอาจจะไม่ได้อะไรอย่างนี้
อือฮึ ต้องได้ feeling หน่อย ต้องมี feeling ด้วย
ใช่ครับ
แล้วนี่
แล้วก็หัวตัวนี้จะแข็งแรงมากๆเพราะมีเสริมชั้นความแข็งแรงอยู่บีบแทบไม่เข้า
โอ้เออเออเออแข็งว่ะ
แข็งมากๆครับรองเท้า riding shoe เนี่ยจะประกอบไปด้วยพื้นนะครับประกอบไปด้วยตรงส่วนหุ้มตรงปลายนิ้วเท้านะครับ support ตรงส้นตรงนี้ก็แข็งนะแมนแข็งมากๆเช่นเดียวกัน
อือฮึ ใช่ แต่ตอนใส่แล้วเรามั่นใจเลยนะเพราะว่าหนึ่งผมเป็นคนที่ถ้าใส่รองเท้าไม่หุ้มข้ออย่างเงี้ย
ค่อนข้างแข็งเลย ใช่ครับ อ่า
ผมกลัวนะเวลาขี่ไกลๆ
มันกังวลใช่ไหมครับ
มันกังวล
อ่าใช่
แล้วขี่รู้สึกแบบคือผมเคยอ่ะเอาตรงนะ
ครับ
ผมเคยตีลังกา
<laughs>
แล้วใส่รองเท้าผ้าใบแบบ หุ้มส้น
ธรรมดาอ่าฮะ
หุ้มส้นปกติแล้วชนตุ้มตีลังกาข้ามรองเท้าหลุดสองข้างอ่ะ
อ่าครับ โหอันตรายมาก
ซึ่งแล้วเท้าผมก็ไปถูตาตุ่มเป็นแผลเลย
โอ้
ต้องบอกอย่างนี้อันเนี้ยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจถ้าเกิดจะขี่จริงๆนะอย่างเงี้ยทางไกล
ใช่
คือเราอยากจะบอกว่าคุณซื้อรถหลายแสนได้
ใช่ครับ
บางคนหลักล้านเพิ่มตังค์นิดหน่อย
ครับ ใช่ครับ
ซื้อเพื่อความปลอดภัยในชีวิต
ปกป้องได้มากกว่าเอาง่ายๆคือ ลูกค้าหลายๆคนบอกผมว่าถูกกว่าค่ารักษาพยาบาลแน่ๆถ้ามีเพื่อป้องกันแบบเต็ม
เออใช่
store ทั้งหมด
ถูกถูก
ใช่ครับ
เราไม่ได้แค่พูดว่าเฮ้ย อยาก ขายของแต่เราอยากให้เพื่อนๆหรือผมเองอ่ะประสบการณ์กับชีวิตมา30กว่าปีน่ะ ผมเจออะไรมาเยอะ เพราะฉะนั้นผมเลยใส่อะไรที่เป็นหุ้มข้อ ไม่ใช่หุ้มส้น
ใช่
เพราะฉะนั้นชีวิตเรายังหาเงินได้เพื่อไปซื้อแล้ว
ใช่ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ต่อ
ใช่เพื่อปกป้องทุกๆคนสำหรับพี่ๆทุกคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
ถูกไหม เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมพามาดูวันนี้ก็คือนี่คือเซตที่ผม
ใช่ครับใส่เป็นตัวนี้ดีกว่า
เอาไปใส่ วันที่บาร์เซโลนา
อ่าฮะ
ก็จะได้กระจ่างแจ้งว่าไอ้สีเหลืองๆมันคืออะไรเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้เข้าใจตรงกันว่านี่คือเขาเรียกไงล่ะ
มันคืออะไร ผ้าเคฟล่า
ผ้า Kevlar
ใช่ครับ
ในชุดแข่งหรือนักแข่งฟอร์มูล่าวันก็จะมีเพราะฉะนั้น
ใช่ครับใช่ครับก็จะมีเช่นเดียวกัน
อันนี้คือความห่วงใยจากผมนะคือไม่ได้อยากจะขายของแต่ผมพูดถึงความปลอดภัยการเดินทางทุกวันนี้บางคนซื้อรถหลายแสนหลักล้านเนี่ยแต่ใส่เสื้อแบบ เสื้อลมธรรมดาผมก็เป็นห่วงนะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดล้มไปไม่คุ้ม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเรายังมี protection ต่างๆเนี่ยเราถือว่าเรายัง ปลอดภัยและสามารถหาเงินต่อเพื่อไปซื้อ
ใช่ครับ
ของที่เราอยากได้แล้วก็ไปออกทริปต่างๆได้อีก
ใช่ครับต้องบอกว่า หลายๆคนพี่ๆหลายๆคนอาจจะมองว่าการใส่ protection หรือการใส่แจ็คเก็ตที่มีการ์ดหรือการใส่อุปกรณ์ป้องกันเนี่ยครับมันเป็นเรื่องแปลกแต่ ลูกค้าของผมที่เป็นต่างชาติหลายๆคนนะครับเข้ามาคุยเล่นกับผมเขาบอกว่าเขาแปลกใจว่าทำไมเมืองไทยต้องมองคนที่ใส่ชุด protection ว่าแปลกแต่กลับในเรื่องของกลับกันในเรื่องของบ้านเขาในเรื่องต่างประเทศนะครับเขามองว่าคนที่ไม่ใส่อะแปลกมากกว่าเดิมอีก
ถูกต้องเดี๋ยวผมอยากจะบอกอะไรนิดนึงเดี๋ยวผมพามาดูอะไร เชื่อไหม วัน Sunday trip หรืออะไรของเขาอะ
อ่าครับ
ที่ไปขี่นะ ผมก็ถามฝรั่งเลยว่าเฮ้ยทำไม you ต้องใส่ racing suit มีสนามเหรอเขาพูดคำนึงว่าไงปะ
อ่าฮะ ว่าไงครับ
ปลอดภัยไว้ก่อน
อ่า
บางคนอาจจะเป็น2ท่อน
ครับ
มันมีท่อนเดียวกับ2ท่อนถูกไหม
ใช่มีสองท่อนครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลือกเอาแต่เขาเน้นความปลอดภัยและที่สำคัญส่วนใหญ่ฝรั่งตำรวจเองเห็นเขาก็
ใช่ ใช่ ชื่นชม
ชื่นชมว่ามึง safe
ใช่ว่าเขาเป็นห่วงแบบในเรื่องของความปลอดภัยหรืออะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เปลี่ยนความคิดใหม่นะฮะว่าเฮ้ยใส่แจ็คเก็ตใส่ option เยอะๆออกทริปเนี่ย อ่ะเราพูดถึงออกทริปเลยนะ
ครับ
ไม่เขินวะ
อืม
ผมเป็นคนหนึ่งที่ใส่เต็มนะเอาพูดตรง
ครับ
ใครจะคิดไงไม่รู้แต่เวลาถ้าเกิดอุบัติเหตุเช่นอยู่ๆไปเหยียบน้ำมันเครื่องล้มแปะขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ผมยังมีอะไรที่ protection ตัวเองอยู่
ใช่ครับ
ดีกว่าไม่มีอะไร protection ตัวเองเลยถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับมีไว้ก่อนดีกว่า
บางคน อาจจะบอกเฮ้ยน้าแมนไม่ร้อนเหรอขี่มอเตอร์ไซค์มันก็ต้องร้อนบ้าง
ใช่ครับ
แต่พอเราไปถึงจุดหมายแล้วก็ถอดออก
อ่าใช่
แค่นั้นเองแล้วก็ได้แบบหนึ่งไปถึงจุดหมายที่ปลอดภัยขึ้น
ครับ
มีอะไรที่ support เราได้มากขึ้น
ครับ
เชื่อผมนะครับ ผมไม่ได้อยากขายของเพราะผมมานี่ผมก็ไม่ได้เงินแต่ผมมาซื้อด้วย
ใช่ครับนอกจากไม่ได้เงินมาเสียเงินด้วย
<laughs> เพราะฉะนั้น เอามาเสียเงินด้วยแต่อยากให้เพื่อนๆได้เจอของดีๆ
<laughs> ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมีของดีในประเทศไทยแล้ว
ใช่ครับ
อย่างเช่น Alpinestars ต้องบอกเลยว่ามาที่เพสแม็กก็ได้ตรง
ใช่ครับ
นี่เลย
ซอยสหการประมูล ใช่ครับติดกับสหการประมูลเรามี ทุกๆอย่างรอลูกค้าทุกท่านไว้อยู่นะครับเข้ามาสอบถาม
รวมถึงเปลี่ยนยางด้วย
ใช่ครับเรามีทั้งเปลี่ยนยางเราเป็นยาง Bridgestone Moto Thailand นะครับกรองอากาศ Spin Filter แบตเตอรี่ Unibat แล้วก็ Alpinestars ครับ ผมมีทุกๆอย่างคือไม่จำเป็นว่าเข้ามาต้องซื้ออย่างเดียวเข้ามาคุยเล่นกันก่อนก็ได้ครับเข้ามาสอบถามมันก่อนก็ได้
ปรึกษา
นะครับเผื่อว่าไว้วางแผนอนาคตหรือว่าอาจจะพาคุณแฟนมาดูด้วยกันอะไรอย่างนี้มาซื้อเสื้อเป็นคู่กันซึ่งเรามีทุกอย่างอย่างที่ผมแจ้งไปอยู่แล้ว
พอเป็นคู่มันดูดีเลยนะ
ใช่ครับมันดูน่ารักมากๆ
นี่มันเป็นข้ออ้างที่ดีด้วย ตัวเองนี่ซื้อคู่กันเห็นไหมเขายังใส่เสื้อคู่กันเลย
เรียกว่า ใช่เปิดใบ PO ทีเดียวได้หมดเลย
เอาอีกแล้วกลัวคำนี้มากเลยน้าแมนได้ยินคำนี้น้าแมนกลัวชิบหายเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือผมก็เลยพามารู้จักอีกหนึ่งที่ก็คือที่ Alpinestars หรือเขาเรียกว่า Pace Max เรียกว่าอะไรดี
เพสแม็กครับเพสแม็กเรียกว่าเพสแม็กมอเตอร์สปอร์ตก็ได้ครับ
Pace Max Motorsport เนาะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจหรือกำลังขับขี่จะหน้าหนาวแล้วนะ
ใช่
จะหน้าหนาวแล้วจะหมด
ได้เวลาเตรียมตัวออกทริปแล้ว
จะออกทริปแล้วก็บอกเลยนะเดี๋ยวนี้ใส่ชุดเต็มๆเท่ๆไม่มีใครเขินหรอก
ใช่ครับเดี๋ยวนี้เขาไม่เขินกันแล้วใช่ครับ
มีแต่เรื่องดีแล้วเขาจะรู้ว่าคุณมีคลาสเรื่องความปลอดภัยผมพูดตรงนะคือแฟชั่นด้วยคลาสเรื่องความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเวลาคุณขี่ไปไหนคุณจะ
ใช่ครับ
คนทางบ้านคุณจะห่วงน้อยลง
ใช่ครับ
มันมี protect
ใช่เขาอาจจะปล่อยให้พี่ๆผู้ชายออกไปขี่รถได้มากขึ้นด้วยครับ
<laughs> โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณทาง Pressmax ด้วยขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับน้าแมนขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ต้องช้อปปิ้งต่อไหมเนี่ยไม่ควรนะ
ต้องช็อปแล้วต้องช็อปแล้วน้าแมน
เฮ้ยเหลือมอเตอร์คอร์สดีกว่า
ใช่ต้องช็อปแล้วต้องช็อปแล้ว
จะต้องไปขี่มอเตอร์คอร์สอีกแล้วเนี่ย <laughs> โอเคไปละบ๊ายบาย
<laughs> ครับ